วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมตีมากับพี่หลวงกร ซึ่งผมก็มีประสบการณ์ ในด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมา เป็นเวลายาวนานเกือบค่อนชีวิต ก็จะได้นำประสบการณ์ในเรื่องการจัดการศึกษา ต่างๆเข้ามาเพื่อพัฒนาโรงเรียน สังกัดเทศบาลนครหาดใหญ่ให้มีคุณภาพมาตรฐานเท่าเทียมกัน
ผมมั่นใจครับว่าสาครทองมุนี จะนำพาหาดใหญ่ให้เป็นเมืองหลักของภาคใต้อย่างเช่นอดีตและให้เป็นเมืองหลักของจังหวัดสงขลาต่อไปนะครับในภายภาคหน้า
เราได้เจอผู้นำนะครับเจอพี่หลวงซึ่งมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะมาพัฒนาหาดใหญ่ แล้วกลับมาจะมาเปลี่ยนแปลง เมืองหาดใหญ่เพื่อพลิก เมืองหาดใหญ่นะครับด้วยก้าวขยับปรับเปลี่ยนเมืองของพี่หลวงคอนนะครับ
ผมคิดว่านครหาดใหญ่นะครับเป็นเมืองที่มีศักยภาพ เป็นเมืองหลักของภาคใต้เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญ และก็มีความพร้อมในทุกๆด้าน ผมคิดว่าถ้าเราได้ผู้นำที่มีประสบการณ์มีวิสัยทัศน์ที่ดี มีความรู้ความสามารถและมีนโยบายที่ชัดเจน สามารถนำพาเมืองหาดใหญ่ให้กลับมา เจริญรุ่งเรืองเช่นอดีตที่ผ่านมา
ผมไม่เชื่อนะครับและผมมีความมั่นใจว่าหาดใหญ่ยังไม่ตาย แต่เพียงแต่หาดใหญ่ขาดโอกาสในการพัฒนามากกว่านะครับผมมั่นใจในพี่หลวงคอนว่าจะสามารถนำพาหาดใหญ่ให้กลับมาเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศไทยรองจากกรุงเทพอย่างเช่นอดีตเป็นเมืองหลักของจังหวัดสงขลาเป็นเมืองหลักของภาคใต้นะครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของหาดใหญ่ มาอย่างมากมายนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา บวกกับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงนะครับหาดใหญ่เราไปช้ามากนะครับด้วยศักยภาพของหาดใหญ่นะครับมันควรจะไปได้ มากไปกว่านี้นะครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ได้เลือกทีมพี่หลวงกรเข้าไปบริหารในตำแหน่งนายกเทศมนตรี นครหาดใหญ่ คิดว่า นครหาดใหญ่ก็คงจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งและก็จะเป็นนครแห่งความสุขของพวกเราทุกคน ผมยึดมั่นในพี่หลวงกรครับ
ในอนาคตข้างหน้าผมมั่นใจในตัวหลวงคอนว่าสามารถนำพาเทศบาลนครหาดใหญ่ได้แน่นอน 28 มีนาคมนี้นะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ร่วมใจกาเบอร์ 3 เลือกทีมสาครทองมุนีและสมาชิกสภายกทีมทั้ง 4 เขต
ขอแรงสนับสนุนของพี่น้องชาวนครหาดใหญ่นะครับช่วยกันพลิกฟื้นหาดใหญ่ให้ยิ่งใหญ่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 28 นี้นะครับร่วมกันกาเบอร์ 3 ที่หลวงคอนนะครับแล้วก็ ลูกทีมสมาชิกเทศบาลทั้ง4เขตนะครับในวันที่ 28 นี้นะครับขอแรงสนับสนุนของพี่น้องด้วยนะครับ